นะเอสเทอร์ A มีสูตรโมเลกุลเป็น C6H12 O อีก 2 ทำไฮโดรไลซิสในกรดได้ผลิตภัณฑ์เป็น B กับโพรพานอลถ้ามันเป็นเอสเทอร์จริงนะครับหลังไฮโดรไลซิสต้องได้นะครับแอลกอฮอล์ตัวหนึ่งกับ acid ตัวหนึ่งดังนั้น B boy ต้องเป็นนะ carboxylic acid ลูกนะนำเอสเทอร์ไปไฮโดรไลซิสต้องได้นะกรดกับแอลกอฮอล์คืนมาลูก อ่ะไปดูกันนะเริ่มต้นจาก A นะมี C6 ตัว หลังไฮโดรไลซิสได้โพรพานอลซึ่งมี 3 คาร์บอนลูกนะเป็นแอลกอฮอล์ที่เป็น 3 คาร์บอน ดังนั้น B boy ต้องเป็น acid ที่มี 3 คาร์บอนเช่นกัน จากนั้นนำ B boy ซึ่งเป็น acid ไปทำปฏิกิริยากับบิวทา2เอมีนนะครับซึ่งเป็นเอมีนนะที่มี 4 คาร์บอน ดังนั้นนะ3คาร์บอนที่เป็น acid นะครับ1 2 3 ต้องหน้าตาแบบนี้ลูก3คาร์บอนที่เป็น acid ทำปฏิกิริยากับนะบิวทานามีน นะซึ่งอยู่ตำแหน่งที่2ลูกนะบิวทานามีนอยู่ตำแหน่งที่ 2 ดังนั้น 1 2นะตำแหน่งคาร์บอนนะครับเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4นะมี 4 คาร์บอนสายโซ่ยาวสุดลูกนะเรียกว่า บิวเทนนะตำแหน่งที่ 2 เป็นเอมีน หน้าตาก็เลยออกมาประมาณนี้ ถามว่านะครับโครงสร้างของสาร C จะเป็นเอาว่าเสร็จแล้วนี่เลยนะแทบจะไม่ต้องทดอะไรเลยอ่ะนะข้อความที่เขาบรรยายมาแต่อย่างที่ควิกบอกลูกนะท่องปฏิกิริยามาทั้งหมดก็ช่วยไม่ได้ถ้าเราประยุกต์ความรู้ไม่เป็น และนะข้อแบบนี้ใช้ checkpoint ในความรู้ลูกหลายจุดหนึ่งต้องรู้ว่า C6 นะครับถ้าแยกออกเป็น 2 ส่วนต้องได้ acid กับแอลกอฮอล์และนะ2ต้องรู้จักชื่อโพพานอลนะครับเป็นแอลกอฮอล์3คาร์บอนจึงทำให้เราสรุปได้ว่า B ต้องเป็น acid 3คาร์บอน 3 ต้องรู้ปฏิกิริยาระหว่าง acid กับเอมีน 4 ต้องเขียนโครงสร้างให้ได้นะ3คาร์บอนที่เป็น acid นะสีน้ำเงินนะครับ4คาร์บอนที่เป็นเอมีนและมีชื่อเหมือนเดิมต้องแปลความรู้จากชื่อสารเคมีได้จึงจะได้สารคำตอบเป็นผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้น1ข้อ checkpoint ความรู้ 4 จุดด้วยกันแต่แทบไม่ต้องทดเลย ข้อไหนตอบตรงตามแบบนี้ก็ตอบข้อนั้นแหละนะครับซึ่ง ข้อไหนเอ่ยตรงเป๊ะเลย น่าจะข้อสุดท้ายลูกข้างล่างเลยนะครับนะตรงเป๊ะเลยคุณบิ๊กวาดนะหลักการเดียวกันเลย ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ 5ลูกนะครับนะข้อแรกผิดตรงที่ 1 2 3 4 ตรงนี้ 4 คาร์บอนลูกนะอันนี้ผิดเลย อันนี้ 3 คาร์บอนผิดตรงนี้ลูก3คาร์บอนถูกแต่ตรงนี้ผิดนะครับอันนี้ไม่แปลว่าเราไม่รู้จักชื่อไอ้เจ้า2นะครับบิวทานามีนลูกนะอันนี้มันคือนะ ตัวนี้เป็น1นะครับบิวทานามีนลูก1 2 3 4อันนี้4คาร์บอนเช่นกัน ผิด1 2 3 4ข้างหลังถูก1 2 3ข้างหน้าถูก1 2 3 4ข้างหลังผิดนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกลูกนะแต่ละตัวเลือกอื่นๆนะครับมีความผิดพลาดอยู่นะมีข้อสุดท้ายตัวเดียวที่ถูกต้องลูกข้างหน้าต้อง3คาร์บอนและข้างหลังต้อง4คาร์บอนโอ้อันนี้2อันนี้ก็ยิ่งผิดอีกอันนี้ผิดหน้าผิดหลังเลยอันนี้แค่2คาร์บอนเท่านั้นเองอย่างเงี้ยเรามีความรู้เราจะรู้เลยว่าแต่ละข้อตัวเลือกที่เหลือนะตัวหลอกผิดตรงไหนลูกอันนี้เป็นนะ1บิวทานามีน1บิวทานามีนไม่ใช่นะ2บิวทานามีนแบบนี้